คู่แรกเป็นการชกอุ่นเครื่อง 6 ยกของคมพยัคฆ์ ป.ประมุข กับคู่อุ่นเครื่องชาวฟิลิปปินส์คือโลโฟโฟลูอิกา วันนี้คุณกิติพงศ์กุยรัตน์และผมชัยทัศน์สระทางร่วมกันบรรยายครับ
ครับผมวันนี้มาดูเกมคู่แรกกันครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีในวันนี้ฝ่ายแดงครับคมพยัคฆ์ ป.ประมุขชื่อจริงว่าสุริยันสาธรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงของสุรินทร์นี่เองครับเป็นนักชกจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสถิติการชกนั้น 25 ครั้งครับชนะ 22 ครั้งเป็นการชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์ถึง 15 ครั้งแพ้ 3 ครั้งนะครับ ก็ในอดีตนั้นเคยเป็นแชมป์พาบาในรุ่นไลท์ฟลายเวทหรือว่าพิกัด 108 ปอนด์มาแล้วครับแล้วก็ สละแชมป์ไปนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาทำฟอร์มใหม่อีกครั้งหลังจากที่หยุดไปพักหนึ่งนะครับกลับมากู้ชื่ออีกครั้งหนึ่งล่าสุดนี้ก็เดินทางไปชกที่ต่างประเทศมาแล้วไปเจอกับมวยมีระดับอย่างฮุเซนครับรองแชมป์โลก ของสภามวยโลกนะครับที่ประเทศออสเตรเลียมาแล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับลูอิก้าโรดอฟโฟนั้น เป็นนักชกจากประเทศฟิลิปปินส์ครับปัจจุบันนี้อายุ 25 ปีนะครับเป็นนักชกจากมะนิลาครับประเทศฟิลิปปินส์ เรียกว่าจังหวะฝีมือถือว่าใช้ได้ครับ นะฮะที่คมพยัคฆ์นี่ถือว่าเป็นมวยอนาคตความหวังใหม่นะครับของ ทางด้านของป.ประมุขครับ เพราะว่าตั้งความหวังเอาไว้ว่าน่าจะกลับมาไล่ล่าเข็มขัดแชมป์ในสถาบันใหญ่ได้ไม่ยากครับ เริ่มต้นมายกแรกนี่ก็เบียดเลยทีเดียว กรรมการผู้ห้ามครับกรรมการอุดมดีกระจ่างครับกรรมการฝีมือดีจากเวทีมวยลุมพินีนะครับวันนี้เดินทางมาทำหน้าที่ให้คะแนนในทำหน้าที่เป็นกรรมการบนเวทีของมวยคู่นี้ด้วยแล้วก็กรรมการผู้ ให้คะแนนนั้นก็เป็นกรรมการจากเวทีมวยลุมพินีล้วนๆครับวันนี้ถือว่าต้องขอบคุณเวทีมวยลุมพินีด้วยนะครับที่ ส่งคณะกรรมการมาทำหน้าที่ในรายการนัดนี้ครับ เริ่มยกแรกมานี่คมพยัคฆ์ดุเลยเพราะว่ามีอัดฉีดมาให้ด้วยนะครับ บรรดาในห้างทั้งหลายนี่อัดฉีดมาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในห้างมนุษย์สวัสดีนี่ให้ 5,000 บาทในห้างดิงโก้ก็ให้ 5,000 บาทในห้างเสือ11ตัวก็ให้ 5,000 บาทครับถ้าหากว่าน็อกได้ภายใน 5 ยกแม่ มาน่ากลัวเหมือนกันครับโรดอฟโฟ ขยับเดินเข้ามาตัดลำตัวยิงหมัดขวาคมพยัคฆ์ ต้องตั้งรับดูชั้นดูเชิงไว้ก่อนแม่เร่งมาดีครับโรดอฟโฟ คมพยัคฆ์กระแทกแยบออกงัดอัปเปอร์คัต โรดอฟโฟดูชักแม่ต่อย 1-2 ได้สวยครับคมพยัคฆ์ เอาละครับตัดลำตัวบ้างโดนลำตัวไปแล้วท่าทางไม่ค่อยดีครับโรดอฟโฟแต่ยังกัดฟันสู้อยู่ คมพยัคฆ์ไล่ 1-2 ยิงต้อนเข้ามุมเลยครับแม่ ได้รู้ว่ามีอาชีพนี่เร่งเกมใหญ่เลยครับตอนนี้คมพยัคฆ์โรดอฟโฟบวกขวา อย่าเพลินครับหมดยกก่อนครับหมดยกก่อนยกแรกก็สนุกซะแล้วครับพักกันสักครู่ครับ
เนี่ยครับขวาตรงครับก็ถือว่าเป็น นักบูพันใหม่ที่น้ำหนักหมัดใช้ได้เลยครับ
ครับมาดูเกมในยกที่2ครับโรดอฟโฟเปิดเกมเร่งเข้ามาเลยครับทักทายอัดเข้าไปก่อนคมยักษ์ตั้งหลักได้แล้วตัดลำตัวยิงขวาอัดเข้าไป ตัดลำตัวเข้าไปอีกทีนึงโรดอฟโฟบวกสู้ครับคมยักษ์อย่าบวกเพลินครับอย่าไล่ต่อยเพลินอย่าประมาทครับเพราะว่าจังหวะบวกของโรดอฟโฟนี่ก็น่ากลัวครับ โดยเฉพาะฮุกขวาที่เขาบวกเข้ามานี่อาจจะจังหวะนี้ทำได้สวยครับคมยักษ์ 1-2 เข้าลำตัวขวาเข้าใบหน้า โรดอฟโฟพยายามจะสู้ตัดลำตัวขึ้นมา คมยักษ์งัดอัปเปอร์คัตตัดลำตัวถ้าโดนลำตัวแล้วไม่ค่อยดีครับโรดอฟโฟโดนลำตัวไป2 3 4 5 หมัดแล้วมาเป็นชุดครับคมพยัคฆ์ เข้าสู่ช่วงกลางยก2โรดอฟโฟว่ายังไง อีกบ้างอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ คมพยัคฆ์อย่าเร่งเพลินนะครับอย่าเร่งเพลินแต่บวกหมัดมาคืนเหมือนกันครับอ้าวบวกหมัดซ้ายเข้าเต็มหน้าคมพยัคฆ์เจอไปเหมือนกันครับ
กัดฟันสู้เลยครับลุยก้าเพราะว่าปล่อยให้คมยักษ์ต่อยจนล้านะครับก็อาจจะเป็นการวางแผนของนักมวยฟิลิปปินส์คนนี้ครับเพราะว่าดูครับเขาจะยกการ์ดขึ้นมาเพื่อปิดหน้าเอาไว้ครับแล้วก็กัดฟันเลยครับต่อยได้เท่าไหร่ต่อยไปครับถ้ามีจังหวะจะสวน
ก็ถือว่าประมาทไม่ได้ครับคมพยัคฆ์เพราะว่าบางจังหวะที่ไล่ต่อยเขาเพลินๆนี่เจอบวกฮุกเข้าไปนี่น่าสะบัดเหมือนกันนะครับ แต่ถือว่ามาไฟนี้นี่คมพยัคฆ์ดูเนื้อดูตัวดีมากครับดูสภาพร่างกายใช้ได้
ทั้งคู่นี้ต่อยกันที่น้ำหนัก108 ปอนด์ครับก็คือรุ่นไลท์ฟลายเวทนะครับ
ครับ เป็นพิกัดเดิมของคมพยัคฆ์ครับที่เคยเป็นแชมป์พาบาในรุ่นนี้มาก่อน เอาละไล่หมัด โรดอฟโฟ หลังพิงเชือกแล้วครับถึงตอนนี้ ต้านไม่ไหวจริงๆนะดูสภาพ
ถ้าหากว่าสภาพตกอยู่อย่างนี้ครับ ลุยก้า อีก2 ยกนั้นแม่ค
เหนื่อย
งช้ำเยอะครับ
เหนื่อยครับแต่สู้อ้าวจังหวะนี้ฮุกซ้ายคืนมาได้สวยครับคมพยัคฆ์ว่ายังไงลุยก้าตัดลำตัว มา 3-4 หมัด โดนไปชุดนี้เหมือนกันครับคมพยัคฆ์ เร่งมาเยอะครับต้องผ่อนบ้างนะบางทีจังหวะเร่งมาเยอะๆนี่เร่งมาทั้งยกนี่ถ้าหากว่าน็อกไม่ลงนี่ต้องดูถึงเรื่องการยืนระยะด้วย
โอ้นี่ขวาสวนแล้วนะครับ
ครับ
ลุยก้าสวนด้วยขวาแล้วนะครับ แม่แต่เราเร่งเกิน ไม่ทราบว่า
ครับ
เร่งเกินไปนะแม่ความร้อนขึ้นแล้วก็
ครับ
ลำบากเหมือนกันนะครับ
ครับ เข้าสู่ช่วงปลายยกที่2ครับโอ้โหคมพยัคฆ์ตัดลำตัวได้สวยขวาอัดเข้าไปที่ใบหน้าซ้ายขวา อดทนครับลุยก้าโดนเยอะนะครับเนี่ย หมดยกครับหมดยกแต่สนุกเหลือเกินครับหมดยกที่2ครับ
เป็นไงครับมวยคู่แรก โลคโฟ ลุยก้านั้นยังถือว่าวางตำแหน่งการ์ดได้ดีครับ
ครับ
การเปิดการ์ดนั้นก็ต้องใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดบริษัท13เหรียญรีสอร์ทโดยคุณสมชายนิติวรรณกุลบริษัททวินสเปเชียลจำกัดโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ
ครับมาช่วงต้นยกที่2นี่ต้นยกที่3นี่ รุยก้าขยับเดินเข้าเบียดเข้าหาอีกแล้วครับต้นยกนี่ถือว่าทำได้ดีนะทางด้านของรุยก้า คมพยัคฆ์ เร่งมา2ยกครับเก็บไม่ลงยกนี้อาจจะต้องมายืนระยะดูสักนิดหนึ่ง
ก็ คงต้องวางแผนบ้างแล้วครับเพราะว่ามองดูแล้วลุยก้านั้นก็แม้ค่อนข้างหิน
ครับ
มีท่าทรหด
กับ
มากแน่นอนนะครับ
โดนนะโดนครับแต่ว่าโดนแล้วแกทนเหลือเกินแล้วบางจังหวะนี่บวกได้สวยๆโอ้ตัดลำตัวเข้าไปอีกแล้ว คมพยัคฆ์ต่อยขวาแล้วกาดจะตกไม่ได้นะครับเพราะว่าจังหวะของลุยก้านี่ถ้าแกบวกเข้ามานี่บวกขาขวาเข้ามานี่หลายต่อหลายครั้งครับที่เราเห็นว่าคมพยัคฆ์นี่ก็โดนขวาไปเหมือนกัน นะครับนี่นะครับจังหวะบวกฮุกขวาของลุยก้า
แล้วก็สัดส่วนรูปร่างความ ล่ำสันกำยำนี่ก็ 50-50 ครับต่างคนต่างล่ำครับ
ครับ ลุยก้าขยับมาโอ้โดนตัดลำตัวเข้าไปโดนแล้วสะดุ้งครับ รู้สึกว่าจะมีแผลแตกเหมือนกันนะครับคมพยัคฆ์อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้ครับเรายังไม่เห็นครับแต่เราเห็นแต่ว่ามีเลือดแล้วทางด้านของคมพยัคฆ์ ตัดลำตัวเข้าไปยิงหมัดขวาเข้าใบหน้าโรดอฟโฟโอ้โหเจอซ้ายเจอขวา
อุดมเตือนนะครับว่าเป็นการใช้ฝ่ามือชกนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เอาละครับ
พอกันใกล้ๆเลยครับตรงนี้เบียดกันติดๆครับคมพยัคฆ์ เริ่มจะเน้นเริ่มจะเลือกเป้ามากขึ้นครับ ไม่ได้หักโหมเร่งเหมือนอย่าง2ยกแรกที่ผ่านมาก็ถือว่าวางเกมได้ถูกครับดูว่า2ยกแรกถ้ากดไม่ลงก็อาจจะต้องมาดูกันที่การยืนระยะเกมยาวๆด้วยนะครับ
ก็ถือว่า2ยกเศษที่ผ่านมากำลังจะผ่านยก3นั้นคมยักษ์ก็ต่อยดีครับแต่ว่ายังไม่เห็นจุดเปราะบางของผู้อุ่นเครื่องคือลุยก้าว่าตรงไหนคือบ่อของเขาครับ
ครับ ขยับเดินเข้าไปครับ ลุยก้าแกยิ่งโดนยิ่งเดินจริงๆครับ
น่าอึดแน่แล้วครับอย่างนี้
ครับ
6ยกนั้น ดูครับมีเดินมีถอยครับ
มีจังหวะตัด บวกมาเหมือนกันครับแต่ว่าคมพยัคฆ์ต่อย 1-2 สวยขวาตรงได้สวยครับช่วงปลายยกขวาตรงเข้าไปทีหนึ่งซ้ายขวาคมพยัคฆ์เร่งแล้วคามุมเลยครับตรงนี้
ลงแล้วครับ
โอ้ต่อยส่งมุมเลยครับ
ก็หน้าบ้านตัวเองแล้วครับกรรมการนับแล้วครับกรรมการอุดมนับไป7 8นับ ไม่ไหวครับนับไปถึง10เลยครับ โอ้จบปลายยก3นี่เองครับ ก็ ถือว่าโอ้ต่อยเยอะครับต่อยเยอะทีเดียวกว่าจะเก็บโลโกโฟลุยก้าได้นี่ครับ พักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ